สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มื้อนี้คือเก่า พาเด็กน้อยออกมากินหญ้า หญ้าอยู่ในป่าอ้อยหลายๆ ก็แทนที่สิพากันกินก็บ่กินเด้พี่น้อง แล่นมาแหนนำหม่องแห้งๆ นี่ล่ะ <laughs> ลำพังถ้าเลี้ยงแต่แกะนี่มันก็บ่ลำบากปานใดดอก เพราะว่าพาไปกินไสก็ได้ บัดควายนี่ติ ปล่อยออกมาบ่ได้ มันสางอ้อยเพิ่นเกลี้ยงตับพุ้น <laughs> บ่ได้ว่าอ้อยใบแข็งนี่ ว่าแต่เห็นเขียว พี่น้อง ซุมนี้พากันกิน พากันโห่กลับขึ้นไปกันมาอยู่นี่ล่ะ ว่าหั้นย้านหมา หมาไล่ แล่นจ้ำ แล่นหาหมู่ เอิ้นหา ส่ำนี้เริ่มอยากห่างแม่แล้วเด้ พอแม่ไปกินไกล แต่ไปหากันบ่พ้อก็ฮ้องหากันบัด กินลืมคาว กินห่าง ลืมคาว ห่างไปห่างไป ที่คือคนไปหาหน่อไม้นี่เนาะพี่น้องเนาะ เข้ากอกระทะหาไปหาไป ด้นไปด้นไป ลืมคาวได้เห็นหน่อไม้หลาย ลืมคาว ช่วงงวกขึ้นมาหมู่ไปไสเอิ้นหากันอยู่ อยู่ไส หือ ว่าเด้ บ่กล้าเอิ้นชื่อกันเด้ ไปป่า เอิ้นชื่อกันเด้ <laughs> แต่กี้เนาะ ผู้เฒ่าเพิ่นว่าไปป่าไปเมือง อย่าเอิ้นชื่อเอิ้นเสียงกัน คันหมู่เอิ้นก็บ่ให้ตอบเด้ บ่ให้เอ้อ ให้อันนั้นเด้ <laughs> เพิ่นเป็นอีหยังล่ะผู้เฒ่า เพิ่นบ่ให้ตอบ บ่ให้ขานว่าซั่นเถาะ หมู่เอิ้นบ่ให้ขานเพิ่นว่า <laughs> <laughs> ไปป่า คันขานมันสิเป็นแนวใหม่ ว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> เนาะ พี่น้องเคยนั่นบ่ ผู้เฒ่าเพิ่นเคยเว้าสู่ฟังบ่ เข้าป่าเข้าเมือง บ่เอิ้นกัน เพิ่นบ่ให้ขาน แม้กระทั่งไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่พี่น้อง เพิ่นบ่ให้เอิ้นกันกินข้าวเด้ เฮ็ดหาพาข้าวแล้ว แล้วเห็นแม่นข้าวกินโลดเด้ ห้ามเอิ้นกันเด้ บ่ให้เอิ้นกันกินข้าว แล้วก็บ่ให้จี่ข้าว ยามเฮ็ดนานี่บ่ให้จี่ข้าว เพิ่นคักแท้เด้ผู้เฒ่า <laughs> มาลัดหน้าพี่น้อง มาลัดทางหน้า คันเห็นเฮาดอกมันค่อยอวยกลับ คันบ่หันเฮาย่างนำก้นมันตักหน้าไปเรื่อย โอ้ โอ้ อยู่ไสก็อยู่ได้ดอกคนเพิ่นว่า แต่ว่าคันนั่งเต็งกล้วยมดแดง <laughs> นั่นอยู่บ่ได้ <laughs> โอ้ ลืมเบิ่ง บ่แม่นลืมเบิ่ง เบิ่งบ่เห็น กล้วยมดแดง โอ้ แนวนี้มันหยุม กัดแต่หม่องสำคัญเด้มดแดงพี่น้อง <laughs> อันนี้เพิ่นก็ว่าบ่ให้กินเด้นี่พี่น้อง ใบปอหู กินในปริมาณมาก ปริมาณหลาย แพะแจะอาจตายได้เด้ว่าซั่น แต่ว่าถ้ากินหน่อยบ่เป็นหยัง เห็นเขาก็มากินอยู่เด้ มันก็สิคือยาพิษ ยา อันฉีดยาฆ่าหญ้าฆ่าหญ้านี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ อันรับในปริมาณที่หน่อยก็บ่เป็นหยัง อันสะสมไปโดนไปโดนๆ มันหลายเกินจำนวนมันก็เป็นอันตรายเนาะพี่น้องเนาะ บางคนก็บ่แคร์เด้ คันเฮาบอกกินโลดเฮ็ดโลด มันบ่ตายกับหม่องดอก เพิ่นว่าดอก มันก็แม่นอยู่ มันบ่ตายกับหม่องเด้ มันสะสมแล้วมันค่อยตาย สะสมโดนๆ <laughs> เอ้า เพิ่นบ่ให้ว่าคำว่าตาย บ่ตุยเนาะ บ่ตุย <laughs> ลางคนก็ฮุดก็อันนั้นหลาย ฮุดหมู่ คันเวลาหมู่เว้า ก็คือสิเก่งหลาย ฮุดไปซื่อๆ เด้ อันตราย แนวมันอันตรายก็คืออันตราย ถ้ามันปริมาณที่เพียงพอของมันแล้ว มันก็แสดงอาการ เกิดอาการเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ควรระวังไว้ ระวังบ่ให้มันเกิดอาการนั่น บ่กิน พี่น้อง อยู่ในป่าอ้อยหญ้าหลายๆ บ่กิน เวลาไปนี่ สิบ่เห็นกันบ่ฮึ แล่นเข้าอยู่ เข้าแล้วก็ได้ แล้วนั่นก็พากันซอดปุดพุ้น สกัดก่อน มันไป คันเข้าแล้ว คันมันเข้าไปกินไค บ่กิน มันพากันเข้าไปแล่นซื่อๆ แล่นแล้วเฮาบ่เมื่อยนำมันก็ไคละบ่ <laughs> เข้าไปแล้วเฮาเป็นผู้เมื่อยติ เฮาต้องแล่นละ เฮาต้องลัด คันบ่ลัดก็ย้านเป็นห่วงแหน่ หญ้าหน้านี่มันหมา มันไปเป็นหมู่หมาหลาย ถ้ากัดก็กัดหลายโต เป็นไปเป็นหมู่เป็นกลุ่มบักใหญ่ ลางเทื่อไปพ้อหมู่ไก่ตีเขาเจ้าเลี้ยงไว้ ไปหยุมของเขาเจ้าหมดเป็นสิบเป็นซาว ก็เป็นตาเขาเจ้าสูนอยู่ดอก คันตายแล้วเจ้าของเพิ่นก็บ่รับผิดชอบ เพราะว่ามันบ่เห็นว่าของเจ้าของไปเฮ็ดเนาะ คันมันไปจั่งซั้นแล้ว คันเพิ่นเบื่อเพิ่นหยังก็อย่าสิพากันเครียดพี่น้อง เพราะว่าเป็นหยังติ มันอยู่กับเฮาเจ้าของหมานี่ล่ะ ของหั้น คันเฮาบ่อยากให้มันเป็นหยัง เฮาก็ผูกไว้เนาะ มันคนละอย่างเด้กับพี่น้อง กับเฮาอยู่ในส่วนเขตของเฮาแล้ว คนมาเบื่อนี่ อันนี้ของเฮาไปกัดของเพิ่นอยู่ ที่เพิ่นอยู่ไกล อยู่หม่องเพิ่นเลี้ยง มันก็เป็นแต่เพิ่นสูนอยู่ <laughs> เนาะ เอา คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ซะก่อน